อำนาจพระไตรรัตน์เรืองประนต อำนาจพระแก้วมรกต พุ่มน้อม อำนาจบุรพบท กษัตริย์ ทวนเทิน อำนาจพระหลักพระทรงพร้อม พระเสื้อเมืองพิสาร เดชะกรานเทพราชเจ้า พระสยาม เดชะพระสังฆราชรามสถิตปอง เดชะพระธรณีคามพระวายุ เดชะพระคงคาทอง หริเท้า สุบรรณหงส์ เฉลิมภักดิ์จงรักล้น ประชาชาติถวายเอ่ย เฉลิมพระชนวชิรพระบาทจรัสลา เฉลิมชัยเหล่าอริราช ยับพ่ายแหลกแล เฉลิมทศรัตน์รุ่งฟ้า สิริแม่นอริสมัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางรัตนาเทิดสุวรรณ ร้อยกรองโดยนายบุญโยกนนทีระรังสี ในนาม สมาชิกเครือข่ายการมีส่วนร่วมภาคประชาชน กลุ่มศรีตรังบาน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง